หลังจากที่โลกเพิ่งทำลายล้างกันเองในสงครามที่เลวร้ายที่สุด มนุษย์ได้เรียนรู้บทเรียนที่เจ็บปวดว่าสงครามไม่ได้เริ่มต้นที่สนามรบ วันนี้ในอดีต สิบหก พฤศจิกายน หาเรื่องมาเล่าให้ฟังเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เพียงไม่กี่เดือนหลังสงครามจบ กลุ่มประเทศต่างๆ ได้มารวมตัวกัน เพื่อสร้างป้อมปราการชนิดใหม่ องค์กรยูเนสโกได้ถือกำเนิดขึ้น พวกเขาตระหนักว่าสงครามมันเริ่มต้นในจิตใจของมนุษย์จากความไม่รู้ อคติ และความเกลียดชัง ดังนั้นป้อมปราการที่จะปกป้องสันติภาพก็ต้องถูกสร้างขึ้นในจิตใจเช่นกัน ไม่ใช้ปืน แต่ใช้การศึกษา ไม่ใช้ระเบิด แต่ใช้วัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ เพื่อเชื่อมโยงมนุษย์เข้าด้วยกัน มรดกโลกในบ้านเราก็คือส่วนหนึ่งของป้อมปราการนี้ คือการบอกว่านี่คือสมบัติของมวลมนุษยชาติที่เราต้องร่วมกันปกป้อง ไม่ใช่ทำลาย เรื่องนี้สอนเราว่าอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่จะหยุดยั้งความขัดแย้ง ไม่ใช่ดาบ ปืน หรือระเบิด แต่คือหนังสือและป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ได้สร้างจากหิน แต่สร้างจากความเข้าใจที่เรามีให้กันและกัน แล้ววันนี้คุณสร้างความเข้าใจเพื่อเป็นป้อมปราการให้โลกใบนี้แล้วหรือยัง ติดตามหาเรื่องสำหรับเรื่องราวดีๆ ในวันต่อไป เสียเวลาไม่กี่นาที เดี๋ยวรู้เรื่อง